สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตวิธีการผสมปุ๋ย สิบห้าศูนย์ศูนย์ กับ สิบหก ของยาลาโกฮาวค่ะ มาดูกันว่าเราจะผสมอัตราส่วนขนาดไหน แล้วก็เวลาจะไปใส่กุหลาบเราจะใส่ปริมาณแค่ไหนนะคะ อ่ะ ตัวนี้จะเป็น สิบห้าศูนย์ศูนย์ ค่ะ ตัว สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะมันจะมีอยู่สองชนิดก็คือเป็นแบบชนิดสีขาว เม็ดสีขาวกับเม็ดสีเหลืองค่ะ ก็คือใช้ได้ทั้งทั้งสองอย่างเลยนะคะ อ่ะ ปริมาณ ปริมาณที่จะใช้ผสมก็คือ สิบห้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งส่วน เราจะใช้เป็นแก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ผสมกับ สิบหก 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 สามส่วนค่ะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ สิบห้าศูนย์ศูนย์ ก็คือใส่ไปเลยเต็มแก้วนี้ หนึ่งแก้วปุ๋ยที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้อง ต้องใช้ให้หมดค่ะ ภายในครั้งเดียว คือไม่สามารถผสมแล้วก็เอาเก็บไว้ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะละลายเป็นน้ำเนาะ ก็คือจะใช้ก็ค่อยมาผสมค่ะ อย่าผสมเก็บไว้ อ่ะ ทีนี้ก็จะเป็น สิบหก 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 ตัวนี้ค่ะ สามส่วนเราก็จะใส่เป็นสามแก้วตัวนี้ค่ะอ่ะ หก หกซะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เออ เราก็โง่เนาะ แทนที่จะตักตั้งแต่แรก <laughs> มันจะได้ไม่หก สิบหก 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 ตัวนี้เราก็ใส่จนครบสามแก้วเนาะ เมื่อกี้ใส่ไปสองแล้วก็เหลืออีกแก้วนึงค่ะ จากนั้นก็คลุกให้เข้ากันลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ต้นไม้กัน ค่ะ ปริมาณการใช้ต่อหนึ่งกระถาง เราจะใช้ปริมาณเท่านี้ก็คือประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ คือเมื่อก่อนเราจะใส่ครึ่งถึงหนึ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเราจะผสม อ่ะ เราจะให้ปุ๋ยทุกๆสิบห้าวันค่ะ แต่ตอนนี้คือเราเปลี่ยนมาให้ถี่ขึ้นก็คือให้ทุกๆเจ็ดวันแล้วเราเสริมโดยตัวอื่นด้วยก็เลยต้องลดปริมาณการให้ลงเนาะ โรยไปเลยค่ะ โรยรอบๆแล้วเดี๋ยวรดน้ำตามให้ชุ่มๆค่ะ ที่เห็นใบๆบนหน้าดินอันนั้นไม่ใช่ใบกุหลาบนะคะ เป็นใบก้ามปู อ่ะ ทีนี้ภายในหนึ่งเดือนเนี่ย เราจำเป็นจะต้องสลับมาใช้เป็นพวกปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าปุ๋ยชีวภาพอย่างน้อยๆ เดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ เพื่อปรับปรุงสภาพดินเนาะ ให้ดินเขาดีขึ้น อันนี้เราใช้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะ มูลไส้เดือน เราจะใช้ปริมาณเท่านี้เลยก็คือหนึ่งช้อนพูนๆเลยค่ะ มูลไส้เดือนใส่เยอะไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเกิดใครมีเป็นมูลค้างคาว มูลวัว อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเป็นพวก มูลหมูมูลไก่อะไรอย่างงี้ก็ระวังเรื่องปริมาณการใช้ด้วยเนาะ เราไม่เคยใช้เราไม่เราไม่กล้าแนะนำว่าจะใส่เท่าไหร่อะค่ะ ถ้าใครมีเป็นพวกน้ำหมักชีวภาพก็สามารถนำมาลดโคนต้นได้ค่ะ ผสมเจือจางก่อนนะ ก็ถ้าจะให้สรุปตารางการใส่ปุ๋ยแบบง่ายๆก่อนนะ ยังไม่พูดถึงปุ๋ยทางใบนะคะ เอาปุ๋ยทางดินก่อน ก็คือ ถ้าสมมุติว่าอาทิตย์นี้เราใส่เป็น สิบห้าศูนย์ศูนย์ ผสมกับ สิบหก ใช่ไหมคะ อาทิตย์หน้าเราก็จะใส่แค่ สิบหก ตัวเดียวไม่ผสม สิบห้า นะ แล้วก็อาทิตย์ถัดไปเราก็จะเปลี่ยนเป็นมูลไส้เดือนค่ะ สลับวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะ ถ้าใครมีอะไรก็คือเอามาเสริมต่อท้ายไปค่ะ เนาะไม่ยากเนาะ ส่วนปุ๋ยทางใบเดี๋ยวจะมา บอกอีกทีนึงแล้วกันค่ะ เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ เนาะ อ่ะทีนี้พามาดูมาโซล่าดีกว่าค่ะ มาโซล่าเห็นไหม ออกดอกค่อนข้างดกนะ มาโซล่าเป็นกุหลาบที่ใบสวยมากๆเลยค่ะ ชอบมากเลยต้นนี้ แนะนำให้เพื่อนๆปลูกค่ะ มาโซล่า รอบดอกมาไว ออกดอกดกค่ะ ดอกมีกลิ่นหอม ดอกทรงถ้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาโดนแดดแรงๆเนี่ยเขาจะกลีบเขาจะค่อนข้างบางเนาะ เขาจะไหม้แดดง่ายค่ะ อันนี้ก็คือบำรุงตามสูตรที่เราบอกไว้ข้างต้นนั่นแหละ แต่ก็อย่างที่บอกมันทางดินอย่างเดียวมันไม่พอค่ะมันต้องเสริมทางใบด้วย
นี่ไงกรรไกร นี่ไง
แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกการป้องกันโรคและแมลงค่ะ ถ้าเกิดว่าเราบำรุงดีแค่ไหน แต่ถ้าคุมโรคและแมลงไม่อยู่มันก็กุหลาบมันก็จะไม่งามนะคะ บำรุงให้ตายก็ไม่งามค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสายชีวภาพหรือว่าสายเคมีก็ควรจะมีพวก ยาป้องกัน แมลงแล้วก็ป้องกันเชื้อราติดบ้านไว้ด้วยค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะ สวัสดีค่ะ